มา แล้วอะไรล่ะที่ว่ามักถูก สัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคิดว่าการพลัดพรากกันจากกันเป็นทุกข์ มันก็ทุกข์ตั้งแต่ ก่อนจะเจอกำลังเจอหรือจะเจอก็ตาม การจากกันเป็นความจริงของแต่ละชีวิตการเจ็บป่วยเป็นความจริงของชีวิตการเจอเรื่องร้ายๆไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องเจอทุกชีวิตก็ต้องเจอ แต่มันไม่ใช่สุขทุกข์ในใจมันมีเหตุและปัจจัย แต่กิเลสเขาไม่รู้เขาเรียกว่าอวิชชา ตัณหาและอุปาทานนี่แหละพาชีวิตที่ไม่รู้ทุกข์ แต่ชีวิตใดที่มีวิชชา ท่านเรียกว่าวิภวตัณหา และมี สมาทานคืออาศัยความจริงตามความเป็นจริงได้มากเท่าไหร่ ชีวิตนั้น ก็จะลดทุกข์และไม่ทุกข์เพราะรู้ประโยชน์ รู้ความจริงตามความเป็นจริงเหมือนที่พี่ตาลเล่า อ๋อเข้าใจ ความจริงตามความเป็นจริงเราได้ทำหน้าที่ ของการเกิดมาที่ได้มีสัมพันธ์กันเป็นบทบาทหน้าที่ที่เรียกว่าลูกก็ตาม สมมุติและมันเป็นความจริงของการเกิดมาของชีวิตเราที่มีกรรมสัมพันธ์กัน เราได้พาชีวิตเรามามีศีล แล้วเราก็ได้ ทำปฏิบัติ ตามฐานะของเราแล้วเราก็เข้าใจความจริงตามความเป็นจริงอันนี้ ใครเข้าใจความจริงของชีวิต และได้เห็นความไม่จริง ที่กิเลสมักหลอกคิดเห็น ให้ทุกข์อันนี้แหละสิ่งที่มีค่าที่สุด สัมมาทิฏฐิ 4อย่างพระพุทธเจ้าบอกย่อจาก10เหลือ4จริงๆอันเดียวกัน คือการได้เห็นทุกอริยสัจ การได้เห็นสมุทัยอริยสัจ การได้ รู้สภาพที่ดับทุกข์ คือเหตุของกิเลสได้ คืออวิชชาตัณหาอุปาทานได้ ด้วยมรรคที่ควรทำให้แจ้งทำให้มากทำให้มากทำให้มากคือมรรคคิดถูกที่มันทุกข์เพราะมันคิดผิดด้วยความเห็นผิด จึงพูดผิดทำผิดประกอบอาชีพผิด เพียรก็เพียรผิดสติก็ไปผิด จึงเกิด ทุกข์เสมอทุกข์เสมอเรียกว่าสมาทุกข์สมาทุกข์ ทุกข์เสมอดังนั้นอริยสาวกเข้ามาเรียนรู้ กำหนดรู้ทุกอริยสัจเมื่อกระทบปัสสะ นี่แหละปัสสะเป็นปัจจัยให้เห็นทุกอริยสัจแต่คนในโลกไม่มีวิชาไปกำหนดรู้ไม่มีวิชาเลยอ่านทุกอริยสัจไม่ค่อยออก แต่พวกเราได้มีผู้รู้ ที่ท่านก็มีทุกอริยสัจมานั่นแหละ และท่านก็ เรียนรู้วิชาเพื่อไปกำหนดรู้และล้างทุกอริยสัจด้วยวิชาปัญญา ศีลนี่แหละ ความเป็นปกติ ของความไม่เบียดเบียนทางกายวาจาใจเราก็มาเรียนรู้ในการกระทำของเราซึ่งมีผลเป็นของของตนไม่มีใครทำสุขทำทุกข์ให้ใครได้ ในโลกนี้ไม่มีใครทำให้เรา เป็นไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ใช่เรื่องร้ายไม่ใช่ปัสสะที่ทำให้เราทุกข์ใจ ปัสสะไม่ใช่เหตุของทุกข์ใจ ปัสสะไม่ใช่เหตุของทุกข์ใจแต่ปัสสะเป็นปัจจัยทำให้เราเห็นทุกข์ใจต่างหากแต่ถ้าเราไม่มีวิชาปัญญาตาเนี่ยตาของปัญญาไปเห็นน่ะเราแทบไม่มีทางเห็นทุกข์ใจได้เลยมีแต่เป็นทุกข์ใจ เป็นทุกข์กายบวกเรื่องร้ายบวกทุกข์กายบวกเรื่องร้าย ดังนั้นปัสสะนี่แหละ เป็นปัจจัยที่ทำให้ชีวิตที่เกิดมาควรรู้เพื่อกำหนดรู้ทุกข์ใจ เมื่อกระทบปัสสะ อันนี้แหละชีวิตเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด และมาเรียนรู้ดับทุกข์ให้ดับที่เหตุ เหตุไม่ใช่ปัสสะ เหตุคือกิเลสอวิชชาตัณหาและอุปาทานอุปาทานขันธ์ห้านี่แหละเป็นของหนัก หนักที่สุดคืออุปาทาน ความหลงยึดมั่นถือมั่นแตกออกเป็นสองตัวคือหลงได้มาแล้วสุขหรือเป็นประโยชน์หรือเหมาะควรไม่ได้แล้วก็ไม่สุข นี่ก็เรียกว่าสภาพของกาม อีกด้านหนึ่งถ้าไม่ได้มาคู่ของเขาคือมันรู้สึกทุกข์กันแหละ นั่นแหละ กับศีรษะภาพหนึ่งคือหลงปั้นว่าได้และเป็นทุกข์ความพลัดพราก ความพร่อง ความเสียหาย เหมือนเรื่องร้าย ตากิเลสจะมองว่าเป็นทุกข์เป็นโทษเห็นไหมเป็นโทษและเป็นทุกข์ แต่ตาของพุทธะเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ เห็นไหมมันท่านกล่าวไว้ในหลายเหลี่ยมหลายมุมคำด่าคำว่าความเข้าใจผิดคำกล่าวตักเตือนเป็นขุมทรัพย์ เพราะคำสรรเสริญมันไม่พอมันเป็นของน้อย มันไม่ทำให้สามารถมันเห็นทำให้ชีวิตเราเห็นทุกข์ได้ยาก แต่มันก็ต้องเกิดดับ แต่สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นทุกข์ได้ง่ายนี่แหละมันพอที่จะทำให้เราเห็นทุกข์และถ้าเราไม่ได้เรียนรู้วิชาไว้เราจะเห็นไม่เป็น มีแต่เป็นทุกข์ ดังนั้นชีวิตใดที่ได้มาอยู่ในองค์ประกอบของเหตุแห่งวิมุตติห้า ก็จะมีวิชาปัญญานี่แหละ ในการจะอ่านรู้กำหนดรู้ทุกอริยสัจ และมาเรียนรู้เหตุของมันให้ชัดๆว่าไม่ใช่ปัสสะ ถ้าเรายังคิดว่าปัสสะทำให้เราทุกข์ใจนั่นมิจฉาทิฏฐิ ปัสสะไม่ใช่ทำให้เราทุกข์ใจ ปัจจะทำให้เราเห็นทุกข์ใจที่เหลืออยู่ ในชีวิตเรา และชีวิตควรเพียรศึกษาอันนี้ องค์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความเพียร5ประการ ผู้ใดมีศรัทธาเชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพุทธเจ้าว่ากรรมคือการกระทำมีผลเรียกว่าวิบากหรือวิปักเป็นของของตนแล้ว เมื่อเรามีกรรมวิบากเป็นของของคน ใครจะมาทำร้ายพูดร้ายคิดร้ายกับเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ มีแต่ ผลของการกระทำของเรา มีแต่เราที่จะทำดีหรือไม่ดีกับเรา ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ และไม่มีใครทำให้เราพ้นทุกข์ได้ แต่เราควรอาศัย เห็นไหม ต่ออาศัยมิตรดี สหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดี ดีที่อะไร ที่รู้ว่าศีลนี่แหละ ที่จะเป็นเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งปวง และศีลนี่แหละ เราจะได้เห็นกิเลส มันจะพาผิดศีล เพราะเขาไม่รู้ และลึกๆจริงๆกิเลสเขาอยากพ้นทุกข์ เขาไม่อยากทุกข์ เขาอยากพ้นทุกข์ เขาอยากได้สุขแท้ แต่เขาไม่รู้วิธี เราต้องมาศึกษาเพื่อช่วยเขาให้พ้นทุกข์ด้วย ดังนั้นชีวิตเราจะพ้นทุกข์ได้เร็วท่านบอกว่าไปหาผู้รู้ ผู้รู้คือผู้ที่ทุกข์มาก่อน คือผู้ไม่รู้มาก่อนนั่นแหละ ดังนั้นผู้รู้จะบอกว่าเนี่ยฉันเคยทุกข์เหมือนครูรู้เหมือนครูบาอาจารย์ท่านรู้ความจริงตามความเป็นจริงของการเกิดกิเลส ว่ากิเลสมันมีอาการแบบนี้ มันมีความต่างจากพุทธะอย่างนี้ และกิเลสมันมีตระกูลของมันด้วยนะ วงตระกูลของเขา ตระกูลโทสะ ตระกูลราคะ ตระกูลโมหะ อ๋อกระทบปัสสะมันต่างกันไหมในปัจจุบันกับอดีต มันมีลีลา มันมีนิมิตของมันอยู่นะ ความต่างให้เราศึกษา และมันมีอุเทศ อุเทศนี่คือจากการบอกกล่าวจากของผู้รู้ ที่บอกมาว่ามันมีอาการแบบนี้ มันต่างจากพุทธะอย่างนี้ มันมีลีลาอย่างนี้ และอุเทศที่สำคัญคือกระทบปัสสะ และมันมาเทศมาบอกมาสอนเราอะไร อุเทศของกิเลสมันมีความคิดอย่างนี้ มันมีความเห็นอย่างนี้ และเราก็เอาปัญญา เอาอุเทศ เอาวิชาจากผู้รู้มาบอกสอนเหมือนพี่ตาลบอกสอนเนี่ย ยกตัวอย่าง พอสอนไป อ๋อ ก็เข้าใจความจริงตามความเป็นจริง เขาก็รู้ เขาก็พ้นทุกข์ เรานั่นแหละ พ้นทุกข์ด้วยกับเขา แต่ที่เขาหรือชีวิตเรายังไม่พ้นทุกข์ เพราะเรายังมีวิชาและปัญญาไม่มากพอ ดังนั้นชีวิตใดที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ รีบเพียรที่จะหาวิชาและปัญญาในการ จัดการมลทินที่เหลือ เห็นไหม มลทินที่เราหลงสะสมมา ใครจัดการมลทินที่เหลือมันก็สบายตามันสว่าง มันไม่มาลำมาเลือง ไม่เจ็บไม่แสบ มันก็จะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ ดังนั้นการเพียรสั่งสมกุศลสัญญา เห็นไหม เนกขัมมะออกมาจากความหลงชอบว่าได้และเป็นสุข เนกอัพยาบาทจากความหลงชังที่ได้และเป็นทุกข์ ออกจากการเบียดเบียนที่ไม่เข้าใจเรื่องกรรมมาเข้าใจความจริงตามความเป็นจริงได้มากเท่าไหร่นี่คือผู้ใหญ่ นี่คือผู้ที่รวย รวยตัวจริงเสียงจริงคือรวยเห็นไหมธาตุของพุทธะ รวยศรัทธาที่ถูกตรงรวยความเพียรที่ถูกตรงรวยสติ สติที่จะพาเราเห็นอาการทุกข์ที่เหลืออยู่กำหนดรู้ทุกข์ที่เหลืออยู่ทุกข์มันเป็นแบบนี้เมื่อมีทุกข์เมื่อไหร่แสดงว่ามีเหตุ เราเจอทุกข์เมื่อไหร่เย่ชีวิตเราได้เห็นสิ่งที่เราควรทำและเป็นสิ่งที่ควรรู้ที่สุดในโลกของการเกิดมาเป็นคนคือเห็นทุกข์อริยสัจเห็นอะไรก็ไม่มีค่าต่กับการเห็นทุกข์อริยสัจที่เหลือ ดังนั้นปัสสะที่ทำให้เรา เกิดทุกข์นั่นแหละ เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเห็น ว่าอาการทุกข์ใจ ที่กิเลสบอกว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นและมันเป็นโทษนั่นแหละนั่นแหละคือเหตุของทุกข์ใจ เอาละพวกเราก็ทำมาได้แล้วเป็นลำดับที่เหลือก็ทำให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นซึ่งทำให้มากซึ่งมักถูก คิดให้ถูกเห็นถูกเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าคิดอย่างไรพระโพธิสัตว์พระอรหันต์คิดยังไงฝึก คิดตามท่าน ฝึกเรียนรู้ตามท่านและชีวิตเราก็จะเป็นเช่นท่านในวันใดวันหนึ่งในการของความเพียร เราเพียรเท่าไหร่เราจะไปถึงที่หมาย คนเราจะบรรลุหรือจะสำเร็จได้จะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรยิ่งช่วยกันเพียรยิ่งไปได้เร็ว ไปด้วยกันอ๋อนี่มันไปผิดทางไปผิดทางคนนี้บอกว่าไปอย่างนี้ไปอย่างนี้คนนี้บอกไปอย่างนี้ยิ่งใครมีสหายดีเท่าไหร่ มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความจริง เห็นไหมข้อมูลจริงกิเลสจะคือข้อมูลลวงเราบอกข้อมูลจริงไปเพื่อนบอกข้อมูลจริงก็มาบอกข้อจริงตายเทข้อมูลเท็จออกไปจากชีวิตเราได้เท่าไหร่นั่นแหละ คือเป้าหมายของการเกิดมาเป็นคนเอาละค่ะให้แต่ละท่านดำเนินไปสู่ทางที่ถูกทางที่จริงและมีความเพียรตรงได้มากเท่าไหร่ ทางของการสั่งสมไปสู่ผลของเป้าหมายของเราคือนิพพาน นิพพานคือหมดความจากความเห็นผิดคิดผิดไปเป็นลำดับ พูดผิดทำผิดและชีวิตเราจะผลิตพลังงาน ที่เป็นโทษจ่ายพลังงานพุทธ ไปจากจิตของเราไปสู่คำพูดการกระทำได้มากยิ่งขึ้นไม่มีอะไรดีกว่านี้การงานภายนอกเป็นกุศลได้อาศัยเป็นปัจจัยให้เราเห็น ทุกใจที่เหลือ นี่แหละคือเป้าหมายของชีวิตเรา มาให้ข้อมูลจริงกับกิเลสให้เขาเข้าใจ เห็นด้วยความคิดความเห็นด้วยปัญญาที่ถูก เราก็จะได้ผล อันเจริญ